ไม่เคยเทรดมาก่อนเลยครับโปรเจคปั้นแสนนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมลงเทรด
อยากได้ความรู้เรื่องการเทรดเรื่องการดูกราฟหุ้นแล้วก็ทำกำไรแล้วก็สามารถเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้
อยากรู้ว่าตลาดนี้มันเป็นยังไงว่าเราสามารถจะเข้ามาทำอะไรกับมันได้บ้างในตรงนี้
อยากได้ความรู้จากอาจารย์
หวังในเรื่องของรายได้ที่จะทำให้ครอบครัวหรือชีวิตเราดีขึ้น
อันดับแรกเลยก็คือรู้สึกสนุกครับผมพอร์ตของเราก็ขยับขึ้นมาแล้วครับผมก็อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่คิดว่าโอเคครับผม
เราได้ community เยอะขึ้นมากได้รู้จักอะไรแบบที่เราไม่รู้จากที่นี่เยอะมากเลยครับ
โอเคมากเลยอบอุ่นมากเลยทุกคนให้ความเอื้อเฟื้อดูแลกันอย่างดีถ้าเราถามอะไรไปข้อมูลอะไรไปเขาก็จะบอกอืมก็ช่วยกันดูแลเป็นเพื่อนกันดีค่ะ
มีการสอนอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็ปลอดภัยไม่ต้องกลัวว่าเออจะโดนโกงนะคะที่นี่แบบมีหลากหลายอาชีพมากๆเลยค่ะ
วิธีการนำเสนอของแต่ละคนเรียกว่ามีเอกลักษณ์แล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจได้แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะตามเขาไม่ทันบ้างก็กลับมาถามเขาได้เรื่อยๆครับ
คือดีแบบดีมากๆ friendly ทุกคนแล้วก็ mindset ดีทุกคนอันนี้คือแบบยอมรับว่าดีมากจริงๆค่ะ